สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คราวนี้ผมก็ได้เวลามาวาดน้องรูบี้ตอนโตกันแล้วนะ <laughs> ก็ถึงแม้ว่าแนว love com จะไม่ใช่แนวของผมนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ต้องยกให้เป็นกรณีพิเศษนะเพราะว่ามันทำเรื่องได้ค่อนข้างจะสนุกและน่าติดตามนะผมก็ติดหนึบไปด้วยเลยนะ <laughs> โดนร่างแหไปด้วยเลย และคราวนี้ผมก็จะมา spoil การวาดน้องรูบี้กันนะครับ อย่างที่เห็นครับนี่คือการร่างโครงหน้านะครับ ก็จะมีเส้นจมูกซึ่งเป็นเส้นตรงแนวตั้งและแนวนอนคือเส้นตานะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นโครงหน้าได้เลย จากนั้นก็มีนี่คือโครงตานะครับโครงตาคร่าวๆตาซ้ายก็จะมีลักษณะที่แคบกว่านะครับตาขวามือเราก็จะกว้างกว่านะเพราะว่าผมจะเอียงหน้าไปทางซ้ายมือเราเล็กน้อยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วเติมขอบตาไปแบบนี้ ส่วนลูกตาข้างในก็ เป็นตากลมทรงโตนะครับก็หน้าตาของน้องรูบี้ก็คล้ายๆกับหน้าของแม่ไอเปียบเลยนะครับถอดแบบกันมาเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ยกเว้นตรงประกายดาวนะครับประกายดาวตรงลูกตานะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่เป็นดาว แม่ไอเขาจะมีสองตาสองข้างเลยนะครับส่วนน้องรูบี้ก็จะมีแค่ข้างเดียวนะครับก็คือตาข้างซ้ายนะครับ แล้วก็เติมขนตาไปครับ นี่แบบนี้แล้วก็คิ้วนะครับนี่เพศนี้ก็โอเคแล้วแล้วก็จมูกเล็กๆแล้วก็ปากยิ้มๆนะครับ นี่ <laughs> เราก็ได้หน้าตาน้องรูบี้สุดน่ารักมาแล้วนะครับนี่แล้วก็เหลาคางให้มันแหลมๆหน่อยเพราะน้องเขาจะคางแหลมๆนะครับ จากนั้นเราก็เติมถัดขึ้นไปเป็นเส้นหน้าผากแบบนี้เลย ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นโค้งของกะโหลกนะครับ มันจะทำให้เรารู้ว่าน้องหัวของน้องรูบี้นี่จะใหญ่ประมาณไหนนะครับ ทำให้เราวาดทรงผมด้านหน้ากับด้านข้างได้ง่ายขึ้นนะแบบนี้เลยนี่ก็ขีดๆเลยนะครับ เวลาลากเส้นผมก็ริ้วๆแบบนี้เลยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับอยากจะให้เส้นผมมันตวัดไปทางไหนนะครับเราสามารถลองดูได้นะครับ ผมก็ตวัดประมาณนี้ก็พอแล้วแล้วก็มีเส้นด้านข้างนี่น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆวาด ไอจังได้นะครับน้องรูบี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเพราะว่าหน้าเหมือนกันเปียบเลยครับ <laughs> นี่ ทรงผมก็คล้ายๆกันเลยนะต่างกันแค่สีเองแล้วนี่ก็คือโครงนะครับถัดจากโครงกะโหลกก็เป็นโครงของผมนะครับนี่ ขึ้นไปเหนือขอบเส้นโครงกะโหลกหน่อยนึงนะครับ หัวเราจะได้เวลามีผมแล้วมันจะได้ไม่มีเบี้ยวหรือมันแปลกๆหรือยุบลงมานะ <laughs> ผมก็จะต้องสยายออกไปนะ ทรงผมจะได้ไม่ติดหนังหัวนะครับนี่ ทรงผมของน้องรูบี้ก็จะคล้ายๆกับแม่ไอนะครับแบบนี้เลย นี่ผมก็ลากเส้นให้มันดูนะครับให้ดูชัดๆว่ามันมาทางไหนนะครับแล้วก็มีการผูกจุกข้างด้านข้างนะครับแบบนี้ นี่แล้วผมก็ ตัดริ้วๆมานะครับอยากจะให้มันละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่เราลากนะครับผมก็จะประมาณหนึ่งก็พอนะครับนี่ เดี๋ยววาดเยอะผมก็จะงงเองนะครับ <laughs> ฉะนั้นก็รายละเอียดก็นิดๆหน่อยๆนะครับหอมปากหอมคอนะครับไม่ต้องเยอะมาก ประมาณนี้นะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ จากนั้นเราก็วาดคอนะครับนี่คอต่อไปเราก็จะวาดอนาโตมีอนาถานะครับก็ตามไปด้วยเส้นไหปลาร้านะครับแบบนี้แล้วก็ลากยาวลงมาครับตรงกลางคือเส้นปลาร้านะครับนี่เส้นนอนแนวนอนล่างสุดก็คือเส้นสะโพก แค่นี้เราได้ก้อนสี่เหลี่ยมนะครับจากนี้ก็ตรงนี้ก็คือกางเกงในนะครับแล้วก็เส้นนี้คือเส้น เอวนะครับ แล้วตรงนี้ก็ประมาณเส้นหน้าอก จากนั้นเราก็วาดต้นขานะครับแบบนี้เลยขาท่อนบนนะครับนี่ ก็ยืนตรงๆเลยนะครับเอาง่ายๆก่อน จากนั้นเราก็วาดแขนนะครับแขนท่อนบนนี่ล่างลงมาแล้วตรงนี้คือข้อศอกนะครับแล้วก็แขนท่อนล่าง ประมาณนี้ครับแล้วก็มือผมก็จะทำมือแบบนี้ ง่ายๆอย่างนี้แล้ววาดง่ายๆคร่าวๆไปก่อนนะครับให้เรารู้สัดส่วนระยะของ character นะว่าทำท่าไหนก็พอนะครับอย่างนี้ นี่ก็จะเท้าสเอลนะครับง่ายๆเลยนี่แล้วนี่คือ anatomy อนาถานะเป็นการร่างโครงพื้นฐานเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถร่างโครงอันนี้พื้นฐานได้ไม่ว่าจะวาด character ใดก็แล้วแต่นะครับเราก็จะสามารถวาดได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ต่อให้จะไม่ดูแบบเราก็สามารถวาดได้ค่อนข้างจะเหมือนระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถ้าเรารู้จักพื้นฐานตรงนี้นะครับที่เหลือก็คือการแต่งเติมรายละเอียดนะครับเช่นพวกเสื้อผ้าเครื่องประดับนะครับเนี่ยผมก็ลากตามโครงเลยนะครับอันนี้ผมก็ใส่เป็นชุดนักเรียนนะครับก็จะมีปกคอเสื้อแล้วก็มีโบนะครับนี่โบ วาดโบไปนะครับนี่คือเครื่องแบบชุดนักเรียนของน้องรูบี้นะครับ ประมาณนี้ นี่โบก็ง่ายๆเลยนะวาดตามผมได้เลยนี่ประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับมันจะมีริบบิ้นนะครับยาวๆลงมา นี่ ริบบิ้นนี่ก็อาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับว่าให้มันจะยับยังไงให้มันดูสวยดูสะดุดตานะครับ ก็วาดโค้งๆไปแบบนี้เลยนะครับมั่วๆไปครับ <laughs> นี่ ลากขีดมาเราอย่างเงี้ยนี่คือริบบิ้นครับ ไปริบบิ้นของโบนี่ประมาณนี้นะครับยาวๆประมาณนี้ จากนั้นนี่ก็จะเป็นตะเข็บของเสื้อนะหัวไหล่นี่หน้าอกนะครับช่วงหน้าอก นี่ทรงผมนะครับพยายามดูให้ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะวาดได้เป็นเร็วๆนะครับที่เห็นผมใช้ดินสอกดเนี่ยถ้าเพื่อนๆฝึกตามผมควรจะใช้เป็นดินสอสีแดงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชำนาญการใช้ดินสอสีแดงจะเห็นภาพโครงได้ชัดเจนกว่าใช้ดินสอกดนะครับ แต่ที่ผมใช้ดินสอกดเนี่ยเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วและความง่ายในการตัดต่อนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลายคลิปผมก็วาดเส้นดินสอสีแดงไปตั้งเยอะแล้วนะครับคราวนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นดินสอกดนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เข้ามาก็จะได้เห็นเส้นของผมเวลาตัดให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เวลาวาดเลียนแบบจะได้วาดได้ง่ายๆ และนี่ก็คือกระดุมเสื้อเชิ้ตข้างในนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆไปนี่ ผมก็ล่นระยะมาหน่อยนะเพราะรู้สึกว่ามันจะยาวเกิน เนี่ยกะกะเอานะครับนี่คือรอยยับนะครับ เวลาจะยับก็ยับยังไงนะครับ ก็ยับตามรอยพับนะครับ แล้วก็ขีดขีดไปแบบมั่วๆเลยนะครับ <laughs> นี่เสื้อแขนก็จะหลวมๆนะครับสังเกตดูโครงมือเรานะครับ เราก็สามารถวาดให้มันแขนเสื้อหลวมได้ แล้วนี่คือนิ้วครับก็วาดไปเท้าสะเอว นี่ แล้วนี่คือเสื้อนะครับ เสื้อชุดนักเรียนก็จะล้ำออกมาจากเอวครับแล้วนี่ก็คือหัวไหล่อีกข้างหนึ่ง ฟืบ นะเราก็แค่เติมรายละเอียดไปครับสังเกตจากโครงมือโครงแขนข้างในนะครับเห็นไหมแล้วก็ผมก็สามารถ เติมเสื้อได้นะครับแบบนี้เลย นี่มันจะง่ายเลยนะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นมือ ตรงนี้ก็จะวาดเป็น นิ้วชี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้ง นี่มันจะกดนิ้วแบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้เอง แล้วตรงนี้ก็เป็นช่วงเอวนะ ลากเส้นผมมาเป็นริ้วๆริ้วๆริ้วๆง่ายๆนะครับอยากจะให้มันพิ้วไปยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าจะให้สวยก็ให้เลี้ยวเป็นงูนะครับ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณกระโปรงนะครับขีดเป็นกระโปรง ขีดไปคร่าวๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเติมลาย นี่ตรงนี้คือเป้านะครับ ลองกะกะเอาครับ เราเริ่มวาดรอยผิวของกระโปรงนะครับ นี่ก็ค่อยวาดค่อยๆวาดเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆนะอย่างนี้ครับค่อยๆแค่นี้เราก็ได้กระโปรงแล้ว แล้วก็เติมน่องไป นี่ง่ายๆครับ โอเค <laughs> นี่ครับก็วาดก็ง่าย ๆ ประมาณนี้เลยครับ จากนั้นก็เอาไปตัดเส้นแล้วก็ลงสีได้เลยนะครับ ก็เลือกเอาเส้นที่ชอบนะครับ เส้นที่ชอบเส้นที่ใช่ ผิวน้องเนียนนุ่มด้วยสีผิว 408 อย่างอ่อนโยน เติมผิวใสให้สวยด้วยสีทราย 401 ไล่เฉดเงาสีส้ม 406 แค่เห็นใจก็ละลายแล้ว นวดคอลลาเจนสีชมพู 110 ให้ผิวเนียนกระจ่างใส ผิวหอมอ่อนละมุนด้วยแป้งสีขาว แว่นแสงสะท้อนสีขาวให้ผมดูวุ้งวิง แล้วรองพื้นสีเหลืองโครม 404 ให้ปัง ไล่เฉดเงาผมยาวสลวยสะท้อนแสงด้วยนีออส้มพ่นสีไข่ไก่ 405 ย้อมทั่วเส้นผมให้ฟุ้งฟริง สตาร์อายใช้ประกายไอดอลด้วยนีออนชมพู แต้มด้วยสีเหลือง 403 ปาดสีฟ้า 302 ฉีดชมพู 110 และปิดท้ายด้วยสีแดงอัสดง 708 ปัดแก้มด้วยชมพู 110 ระเรื่อให้น่ารัก ขีดเล็บแมวสีชมพู 102 ใจผมเนี่ยเขินอย่างอ่อนระทวย ถมเงาสีเทา 602 ในส่วนชุดขาว ทับอีก layer ด้วยฟ้าคราม 302 ให้ดูดีมีมิติ ฉีดสีเทา 602 ปาดกระโปรงเบาๆก็พอ เดี๋ยวนิ้วเจ็บ ทับสีขาวให้เนียนอีกชั้น ยิ่งเนียนยิ่งเมื่อย ไล่เฉดเงาโบด้วยสีแดง 104 ระบายโบสีชมพู 110 ให้จิ้มลิ้ม เว้นแสงเขาให้วิบวับเพื่อประหยัดสีและปาดด้วยมาเจนต้า 706 บี้อีกชั้นให้ชุดสง่างามด้วยสีโคตรน้ำเงิน 306 และเสื้อด้านในพ่นสีเขียวมรกต 212 ทับสีมาเจนต้าเพื่อประหยัดสีดำ ลงดำเฟี้ยวให้รูบี้โดดเด่นเป็นสง่าโงยน้องรูบี้น่ารักเกินห้ามใจ
心に刻んだ重ね合う時確かめて時計の針に気づかれないように二人のペース合わせた季節を抱きしめてあなたと歩きたいきっとこの街から離れてもずっとこのままで思い出抱きしめてあなたのそばにいるよ。声を上げて笑い合えた短いあの日の夢。